โอเคฮะ ก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมบ๊อบลัดไนท์แล้วก็ Spear Studio เกมเมอร์โกด
เอ
แล้วก็หนึ่งคุง Station ครับวันนี้
เย
สวัสดีครั้บผมเย่
โอ้โห เปิดตัวแบบ
วันนี้เราเปิดตัวแบบนอนเรียงกันสี่มุมแล้ว
อลังการมาก
วันนี้เราอยู่ใน mod FairyTail นะฮะ ก็
โอ้
โอ้โห
ซีรีส์แรกเลยนะครับ
ทีแรก
ต้นไม้
ที่ลงต้นไม้แบบขาว
อะไร ยืนได้ละยืนได้ละยืนได้
โอเคยืด
<laughs>
นี่ต้นอะไรวะเนี่ย
คิดว่ายังไม่มีใครน่าจะท
ใช่
ต้นไม้ครับอันเนี้ย
ต้นไม้อะไรอ่ะ
ต้น
ไม้อะไรวะเนี่ยชิบหาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะดูก่อน
ไม้อะไรวิชวูดนะฮะวิชวูด
โอ้ชั่ว
ำโอ้โหไม้สีม่วง
โคตรเกย์เลย
ไม้สีม่วง
โคตรเก๋
เก๋มาก
ไม้ทำอะไรได้ครับ
ไม่น่าเลย
อันนี้เดี๋ยวนะเราอ้าว
อ้าวชิบหายเอา
อ้าว
อ้าวใช่ไหม
มันมาไงวะเนี่ย
อ้าว
กดออกก่อน
อ้าวแล้วปลดล็อก achievement ได้ไง
เดี๋ยว
งง
อ้าวเราชิเพน
นะ ทิ้งมัดรูมไปก่อน
ทิ้งมัน
มาไงวะเนี่ย
เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ
มาโคตรเยอะ
อ้าวเหรอมันคือไม้นี่เหรอเนี่ย
ใช่มันคือมาอ้าวแหลกเหรอ
อ่ะ
ใครแหลกยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ้าว
ให้แหลกให้แหลก
โห
โอ้โอ้
achievement เด้งรัว
โอ้
ตัดต้นไม้อาชิเมนเด้งครับผม
อ๋อใช่ใช่ใช่เออจริงด้วยเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเปิดหนังสือกัน
อ๋อ แล้วเปิดหนังสือ
หนังสือ
ๆนี่ครับมันจะเป็นเคสครับ
ใช่
quest book
นี่โอ้โห
เคส
โอ้
ร้อยกว่าหน้า โคตร
เดี๋ยวนะคนละเล่มคนละเล่ม
เอาละ
มันบอกว่า click here start แสดงว่าพี่
เฮียสตาร์
โอ้
กี่บรรทัดเนี่ย
ตัดไม้ต่อโพเป็นการเป็นการครับ
คือมันมีตรงว่าปาร์ตี้อ่ะปาร์ตี้แล้วกดคลิกไปเรื่องปาร์ตี้
กดคลิก to party open window party name
โอ้
YT ดีไหม
ไวทีใช่ใช่เลยทีที
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้นอะไรเนี่ยสวยจัง
พีทปาร์ตี้แล้วไงต่อ
ก็จะมีอะไรนะ
invite player อ๋อ นี่ไง
invite player
อ่าแล้วตอนนี้พี่บ๊อบอยู่นี่โอเค
gamer
แล้วมันกดรับยังไงวะเนี่ยพี่
GHOS เดี๋ยวมันต้อง invite ป่ะ
ใช่ invite พี่
กดไปแล้วอ่ะ
แล้วขึ้นมาสิ
ขึ้นป่ะ
เปิดรับตรงไหนอะพี่
นั่นสิ
ชิบหาย
กำขึ้นไหมหรือยังไง
กดตัว E หรือเปล่าฮะตรงแถวๆไอ้นี่หรือเปล่าตรงของเราอะ
ไอตรงไหน
อะไรนะตรงพวก มันมีเป็นรูปกระดาษนะฮะใช่เปล่า Invite Quest แล้วก็สีแดงๆหรือเปล่าอะไรเนี่ยลองดู
อ๋อ อ๋อ
มันถึง quest มาเลย
อะพี่เผื่อมันขึ้น
อันนั้นมันเป็นของ mod custom NPC ครับคนละ mod กัน
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อ
สรุปมัน invite party ได้ไหมเอ้ยคนอื่นได้ป่ะ
นั่นสิ เดี๋ยวลองไว้ลองตั้งอะไรเล่นๆดู
จังหวะนี้ต้องสร้างกิลด์นะครับ
กิวยังงงกับไอ้นี่อยู่งงกับ
แบล็คเบอร์รี่
ดูโอ้โหสุดยอดไม่ได้
ได้แบล็คเบอร์รี่มากินครับ
ไหนเบเบอรี่
แบล็คเบอร์รี่โอ้โทรศัพท์กันเลยทีเดียวฮิตเลย
อ๋อ อ๋อพิมพ์ไม่นี่พิมพ์ชื่อโค้ดมันต้องตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยว่ะ
อ๋อใช่อ๋อตัวเล็กตัวใหญ่โอเค
เช็คชื่อครับผมเช็คชื่อเช็คชื่อครับผม
ชื่อ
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 เดี๋ยวผมไปตัดต้นไม้ก่อน
<laughs> ผมจะ
ต้นไม้นี่มีอยู่ต้นเดียวทั้งโลกใช่ไหม เยอะแยะเยอะแยะอยู่
อื
เช็คชื่ออะไรเราเช็คชื่อเราอาจารย์เช็คชื่อ
ม
เช็คชื่อเหรอกรรมเดี๋ยวนะ โอ้โหแม่งบังอีก ดันแป๊บ
ครับ ปัดแป๊บ
บนล็อกอาชีพเมนนะผมตัดต้นไม้ยิงพลุกันเลยทีเดียว
เฮ้ย
GAME
เฮ้ยผมเจอเหมือนเป็นตึกอะไรสักอย่างนะฮะนั่นฮะ
นี่ตัว R อ๋อ
เป็นหอคอยไปครับ
นะฮะนะฮะผมเจอหอคอยอันเบลเลอร์เลยฮะ
ต้องบุกเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ยนี่มันบีบีโอ้โห
เฮ้ยเราการล่ามอะไรท่านก่อน
กินได้ไหมเนี่ยบีบี
อ้าวได้แล้วนี่ นี่ไงอินไว้แล้วอ่ะอินไว้แล้วเฮ้ย
เนี่ยพี่อะไรอ่ะอินไว้นั่นสิมันบอกอินไว้แล้วก็อะไรนะ
ตรง กดรับตรงไหนอะพี่
อินไว้แล้ว
เนี่ยมันขึ้นว่าอินไว้แล้วพี่มันอะไรนะอินไว้
กดรับกดรับ กดหนังสือหรือเปล่ากดรับกดหนังสือ
เนี่ย you
อันนี้มันแร่อะไรวะเนี่ย
invite by ทีเนี่ย อ๋อเนี่ยน่าจอยแล้วมั้ง
yes อันนั้นแหละ เหรอ
น่าจอยเพราะว่า
โอ้โหเจอแร่อะไรด้วยฮะระหว่างนี้เรามาขุดแร่รอเลย
มันขึ้นแต่อินไว้แต่มันไม่ได้ขึ้นว่าเข้าตี้เลยว่ะ
นี่มันเกลือวะเนี่ย
copper
เข้าตี้เข้า
แร่ copper
ขโมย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 ไม่ได้
ไง
สเปียมิว
อันนี้แร่โอ้พี่
โอเคพี่ได้ละเนี่ย
ขอโทษครับ
ผม
ขโมย
ผมขอโทษครับ
จอยแล้วพี่
อุ้ยโหโคตร
โอเค
หนึ่งครับ
โอเคจอยนี่จอยแล้วนะ
โคตรสวยเลยแร่นี้
ได้เลยครับพี่
มันเป็นแร่เป็นไม่รู้อะครับเนี่ยครับ
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยครับ
อินไว้เรียบร้อยสเปียมิว
แอร์ชาร์จ
เลมิวรับเลมิว
อะไรไม่รู้ครับพี่มันคล้ายๆกล้วยเลย
<laughs> รับตรงไหนครับ
ไปกดที่ไอเนี่ย
กด
กดสมุดเหรอ
ให้บอกให้กด
วันที่สมุด
กดตรงไหน
บอกเลย
เนี่ยสมุดที่เป็นเนี่ยไอที่มีสีอ่ะ
Facebook อะฮะ
เคสบุ๊ก อ๋อยังไงแล้วกด ตรงไหนนะครับกดรับตรงไหนนะเนี่ย
กดที่ปาร์ตี้กดที่ปาร์ตี้แล้วก็กดไป
ปาร์ตี้
ที่
YT ปาร์ตี้แอป10ใช่ไหม
จ้ากดไปใช่นั่นแหละเรียบร้อยโอเคได้
เรียบร้อย
NUEN โอ้โหชื่อยากจัง
โอ้ปาร์ตี้
น้องปาร์ตี้ก่อน <laughs> อีกมีปาร์ตี้ด้วยนะ
พวกนี้เป็นของเริ่มต้นครับที่เขาให้มาครับพวกชุดเกราะพวกอะไรพวกนี้ครับ
ครับ เราจะมาเล่นไมครับนิกเก้นะปาร์ตี้นะจะดึงกันไหมนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จากวันนี้ก็ สร้างปาร์ตี้มา 5 นาทีแล้วนะครับ
มิว มิวนี่มิว
<laughs>
แล้วเวลากดรับปาร์ตี้กดรับตรงไหนครับพี่
นี่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
สมุดเล่มไหน
กด
ยัง
แล้วเดี๋ยวรอ
ยังไอ้นี่เลย
สมุด
แป๊บหนึ่ง
สมุดส่งงานนะครับไอคณิตศาสตร์
ใช่มิวนี่มิวนี่มิว
อ๋อครับผม
แต่ว่า
นี่ตามมา
สมุดแฮร์รี่พอตเตอร์กันเลยทีเดียว
โอ๊ตโกช่วยด้วยจมน้ำ
เอาในตกน้ำโอเค
โอเคได้แล้ว
ส่งมาแล้วป่ะครับพี่
ไหนวะ
ส่งมาแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
ไหนวะโกด
สมุดเล่มไหนพี่สมุดเล่มไหนอะ
โอ้โห
กดที่มีสีอ่ะ
ไหนอะ
เล่มที่สองฮะ
วิโกดดูดิมี
มิว
ฮะ
มิวนี่มิว
อะไรเพื่ออะไร
กดตรงไหนฮะที่มาเขียนว่า click here to start click to play again
ที่ขวา ที่เนี่ยที่ขวา
เลี้ยวขวาทำไมอะเพื่อนอะไรเนี่ยมันขึ้นอะไรไม่รู้อะ กูแม่งมดเหรอวะเนี่ยฆ่าแม่มเอาฆ่าไม่ได้
หนังสือแล้วก็ปาร์ตี้
โกดต้องจัดแล้วว่ะ
ใจเย็นๆเดี๋ยว
ข่มขืน
ผมหาไม่เจอฮะใช่เล่ม
เป็นไอ้เนี่ย
ถึงเวลาข่มขืน
นี้ป่ะพี่โค้ชใช่เล่มนี้ใช่เล่ม
นี่ไง
เฮ้ยโก
นี้ป่ะครับ
ที่ถือเนี่ยที่ถือเนี่ยเออ
ดช่วยด้วยโดนอะไรไม่รู้ว่ะ
ที่ขวามันจะเขียนให้รับเหรอ
โกดมันปายาใส่
อ้าวมันเรื่องมันลดอ่ะ
เออ
อ้าวนี่มันสร้างปาร์ตี้นี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก่อนนะ เฮ้ยโกดโกดโกด บ้านนี้มีของเนี่ยดูดิ
ไอทีปาร์ตี้เรื่องผมหาก่อน คลิก to here
คลิกตรงที่ปาร์ตี้อ่ะแล้วก็จะมีเนี่ย YT อ่ะ
หนึ่ง invite คลิกแล้วก็ก
ก็
กดรับเลย
ดตรงไหนอะพี่
กดปาร์ตี้แล้วก็จะมีคำว่า
double click แล้ว
YT แล้วก็นี่ไปเลย
ตอนนี้เข้าแล้วครับพี่โอเคเรียบร้อย
โอเค
โอเค
แล้วครบ
ครบครับ เช็คชื่อเช็คชื่อ
โอเค โอเคที่เหลือก็
มาครัสมืดกันโอ้โห
ผมได้เบอร์รี่มาครับเนี่ยไอ โลแวนเบอร์รี่อะไรไม่รู้เนี่ยพี่
ผมได้สีดำอะ
ผมได้สีแดงมา
หา
กินแล้วขี้แตกหรือเปล่านะ
<laughs> ทุย
ข้างหน้าเราอะข้างหน้าเราเขามีเป็นโดมปราสาทอะไรทุกอย่างแหละเหมือนเป็นกิวหรือเปล่าไปดูกันดี
นั่นสิ
มันอยู่ไหนวะ
กว่า
ไหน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 
นี่ครับนี่
ไหน
นี่ต้องปรับให้มันโหลดเยอะๆอะแต่เดินไปใกล้ๆเดี๋ยวก็เห็นฮะเดี๋ยวก็เห็น
อ๋อ
เดี๋ยวนะรู้สึกมืดมากโอ้โหแม่งปรับมูดลี่บ้าเพราะว่าทำไมมืดจัง
โอ้
ก็ว่าทำไมมืดจังเลยเออสว่างแล้ว
เดี๋ยวผม
เออปรับสว่างกันด้วยฮะอย่าลืม
อู้หอคอย
โอเคเรียบร้อยครับผม
จังหวะนี้นี่สร้างปาร์ตี้ยันมืดเลยนะครับโอ้โห
มืดตึบ
ใช่ปาร์ตี้ยังมืดเลย
เสียง
เจอ pumpkin ครับผม
กำลังงมกับปาร์ตี้อยู่
อ๋อผมเห็นละไอหอคอยไอเฟลเลย
ใช่ครับ ไปหอคอยกันดีกว่า
โอ้ รู้สึกมีคนวาร์ปได้นะฮะ
โห
โกส
สัมผัสถึงพลังแห่งการวาร์ป
ชิบหาย
บล็อก
เฮ้ยกดอะไรอ่ะโอ้ยดูย
โอ้โห โอ้
ยิงพลุ
โอ้โห
ยิงพลุกัน
ยอด
เฮ้ยกดน้ำมันกดน้ำมันน้ำมัน
เลยทีเดียว บล็อกเพชรเป็นดงเลย
บอกเพชร อุ้ย
อ้าว
ไม่อยู่
อุ้ย
แล้วใครมา
เอ
อุ้ยเฮ้ย
ขี่ม้าน่ะ
้
เฮ้ย
เฮ้ย skeleton มา
ยโอ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ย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 
โกสู้สู้โกสู้ตายโกดไว้ลายสู้ตาย
บอกดิบอก บอกดิ
ไปครับพี่เดี๋ยวเราเข้าขุดไม่ได้ครับพี่ขุดไม่ได้ครับ
สู้สู้โกสู้
เฮ้ย
พี่ต้องสับประตูพี่
เอาละครับ ชิบหาย
สับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เรียบร้อยแล้วโอ้โหตัวหาอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยสับ
อ๋อโอ้ โอ้ยเค
โอ้โห
กลับเลย พี่มันออกมาแล้วพี่มันออกมาแล้วมัน
โอ้
โอ้เยอะเยอะ
ออกมาแล้วผมนี่วิ่งหนีก็ละ
สู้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 
โอ้โหเยอะมากพี่เฮ้ยไม่ใช่
โห
ชิปเป่งแล้วสู้ๆครับพี่สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆครับ
โอ้โห
สู้สู้
มันมาจากไหนเยอะแยะ
โอ้ ดาบหิน
ให้กำลังใจอ่ะสู้สู้
เนี่ย
ดาบหินกับกรอบเพชรครับจังหวะนี้
โอ้โห
อุ้ยเกิดไม่ได้เต็มเลย
มันมาจากไหนเยอะแยะ
ขี้ขี้
เพิ่ม
เนี่ย
รัวๆขี้รัว
เพิ่ม
นี่แน่นี่แน่
ๆขี้รัวๆโอ้ยโอ้ยมันใช้เวท
ตีตีดี
คิว
ใช้เวทมันใช้เวท
โอ้โอ้โอ้ตีตีเอาตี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 พี่วอป
คิวคิว
เอาตีเฉย
โอ้โหโอ้โห
มันใช้เวทมันใช้เวท
คิวคิวคิว
นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แน่ อุ้ยอึดมาก
โอ้โห
นี่แน
อึดมากอือ่หือ
โอ้โหกิวอะไรวะเนี่ย
โกดชีโดอะไรวะ กดไม่กดหนี
นี่แน่ นี่
โอ้
เลยอ่ะ
แน่
มันใช้เวทมันใช้เวท
เออว่ะพี่จริงๆด้วย
ลายเวทเหรอลายเวทเหรอ
เฮ้ยเราไม่มีเวทเลยอ่ะ
ไล่เวทเหรอ
เฮ้ยมันปั๊มยาพี่
ไล่เวทเหรอ
ทำอะไรทำอะไร
หาย นี่แน่
ปั๊มอุ้ยมันปั๊มยามันปั๊ม
เรียบร้อย
ปั๊มยา
ยาต้องมัน คิติคอลคิติคอลตึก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 
โอเคโอ้ตายแล้วหู
เดี๋ยวเสียงเพลงเหรอเนี่ย
โอ
ใช่ครับ
โอ้กดจะ
้
โอ้โดนมาไล่มน
ตาย เค นี่แน่ นี่แน่
ตายตายซะ
เฮ้ยได้ดาบ
โอ้โห
ตาย
โอ้โห
พี่วอปพี่ว
ซะเถอะ
ทับเน็ต
ชุดเพชร
อป
โอ้โห
โอ้โห
เลือกเพชรมาใส่
ได้ดาบทับเน็ตได้ดาบทับเน็ต
เคโกดดาบแรงว่ะ
ดีก็ละ
เนี่ยเน็ตมา
โอ้ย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 
ต้องฝ่าโดนซอมบี้
ตีตีตี
โอ้โห
มันก็ไม่ได้สู้ยากอะไร
ตัวอะไรวะเนี่ย
ตีกดเลยตีกด
เอวอื้อเลยโอ้โห
เพลงมีบรรเลงให้ด้วยอ่ะเพลง
ตีกดนะพี่ตีโห โอเปร่าเลยทีเดียวตายซะ
ระวัง
ตายซะเถอะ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 
ปิด เฮ้ยมันกินยาว่ะ
มันปิดทีตรงไหนพี่
นี่แน่นี่แน่นี่แน
ปิดตรง music อะครับ
่
music
นี่พี่ผมปิดแล้วนะ
โอ้โดนดึงโดนดึง
เออไม่รู้สึกผมก็เปิดแล้วนะ
ดึงทำไม โอ้ยโอ้ย
โหอึดมาก
ดึงทำไมฮะดึงเหรอดึงโอ้โหปิว
เอาตีผิด ไปตีพี่พ็อป
เออ
ผมนี่ทิ้ง
กำ
ไอ
ชุดเกาะเหล็กกันเลยทีเดียว
อะไรนะ
โอ้โอ้ burn burn
โอ้โหด่าผมจะพังครับชิบหาย โคตรเร็วเฮ้ยเจอหอกด้วยพี่เท่
เรียบร้อยโอเค
หอกก็มาวะครับทันเดอร์
ได้ดาบเพชร
ตัวอะไรวะน่ะ
สำหรับ
ชาร์จอะไรเนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยพวกนายดูยี่สิ
โอ้ย
โอ้
โอ้โจเป็นไงเป็นไงโอ้โจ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 โอ้
จะ
ไปช่วยเราเพื่อนฝูง
โจโอ้โห นี่แหละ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 
เฮ้ยเฮ้ยของดีว่ะ
ทุกคนของเอาของ
ดาบไฟดาบไฟ burn มัน burn มัน
โอ้โถโดนตี
เบิร์นได้เฮ้ยตายยากมากเลยเนี่ย
เฮ้ยเนื้อว่ะพี่เนื้อเนื้อเนื้อเจอเนื้อครับเจอเนื้อ
ตายซะเถอะ ตายซะเถอะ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 
burn มัน burn โอ้ย
ด็อกแอน
โอ้
โอ้ย
เบิร์น
เลือดพี่
โอ้ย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 
ครับเลือดร้อยกว่าพี่เลือดร้อยกว่า
โอ้โดนบนเต็มเลย
เฮ้ยกรอบเพชรได้ชาด้วย
เลือดร้อยกว่าโอ๊ยโอ๊ยตายซะเถอะ
ผมโดของก่อนนะครับ
ดูไงเรื่องร้อยกว่าดูไงอะ
ตายซะเถอะ
ของสำคัญกว่าจังหวะนี้
มันคือชี้เมาส์แล้วมันจะขึ้นบอกอะพี่นี่เลือดร้อยกว่าเหลือ50กว่าแล้ว40กว่าแล้ว
นี่ไง
โอเค
30 20ตายซะเถอะตายซะเถอะตายซะเถอะ
เฮ้ย โดนมิว
ผมไปโดของแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โหโกดโกดอะไรวะโกดโคตรไวเลยชิบหาย
ตีโดน ตีโดนมิว
นี่มัน เฮ้ยเอ็นชาร์จชุดก่อนดีกว่าปะ
โอ้โห
เฮ้ยมันมีที่
เนี่ย
enchant ด้วยอ่ะ
ชั้นบนเจอ
ชาร์จชุดก่อนไหม
ใช่ครับ
ชั้นบนเจอใครไม่รู้นั่งอยู่ครับผมมาล่องหนได้ด้วยนี่ตี
อ้าว
แล้วเกมเมอร์โกดอะไรคอตตอนซีดวัดแบบ
บวก
<laughs> กดชิปพี่กดชิปแล้วมันไอ้นี่ไงมันเสก
เออ เออ
อือช่วย
อ๋อ
โอ้ย ใจเย็นครับพี่
ช่วย
อุ้ย
โอ้สู้ๆครับ เดี๋ยวผมเป็นกำลังใจให้เฮ้ยเดี๋ยวมาที่
โหปล่อยขั้นสองเลยอะ
มันเหลือ 80กว่าแล้วมันเหลือ 80กว่าแล้ว
ขุดเพชรที่ขุดเพชรต้องโดครับต้องโดต้องโดที่ขุดเพชรนะครับ
มันเหลือ80กว่าแล้วครับพี่
สู้ๆนะครับสู้ๆเออเจ้า
30 40 20 3พี่โทษครับ
นี่ไปแล้วครับ
20 21
มันตายยากใช่ปะ
เอ้ยมันกินยามันดึงยาตายซะเถอะตายซะเถอะ
โอ้โหมันโดบยาโอ้โหมีของไหมเนี่ย อุ้ย
โอ
อะไรเนี่ย
เจอเพชรเจอเพชร้ไปครับ
อันนี้
โอเค
โอ้โหมันซีดเต็มไปหมดเลยพี่ครับเรา
เฮ้ยมีแอปเปิลทองด้วยโอ้โห
พร้อมจะไปลุยกับอีกชั้นหนึ่งยังพี่
แล้วใครเนี่ยครับ <laughs> เขาคือใครครับ
หนึ่งซีคุงหนึ่งซีคุงสุดหล่อครับผม
ทุย
นี่ครับแบบพร้อมมาสับสวิกยังพี่
อุ๋ย
โอเค
จัดเลยครับ
ชิบหายแล้วกูสับสวิกอะไรเนี่ย
โอ้
ลูซ่าถ้าน้องคนไหน
ของเต็มเลยว่ะพี่
รู้
เออนั่นไงนั่นไง
โอ้โอ้โห
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไง
โอ้โหระเบิดใครมันกดสวิตช์วะ
ผมไม่สับสวิกเมื่อกี้
<laughs> ชิบหาย
โอ้
จีเลย
ดีจีเลย
เฮ้ยกล่องเอนเดอร์
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ้าว
โอเคก็สำหรับถ้าน้องๆคนไหนรู้เกี่ยวกับมอดนี้ก็ช่วยแนะนำกันมาได้นะ
จะมีไหมล่ะเนี่ย
ใช่เอ้ย
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวกดไอเนี้ยอะไรกดไอเนี้ยมันจะเสกกดอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงกด control นี่เสกเฉย
ใช่มันเสก
ตาหน้าเป็นสุดไหมครับ
อ้าว โอเคผมงั้น
ที่นี่พังแล้วเหรอโอเคจีแล้ว คือเรา
เย่ชนะแล้ว
โอ้เราโคตรเทพอะแบบเดียวเคลียร์เลย
แล้วชุดนี่แบบแต่ละคน
ผมนี่เราขโมยของอย่างเดียวเลย
นี่อะไรฮะเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไร
เฮ้ยที่ enchant มาขุดไปด้วยขุด
ดาบเพชรมาแล้ว
ได้คุณไป
จะขุด จะขุดยังไงวะเนี่ย
นั่นสิ
เอ้ยผมมีที่ขุดเพชรเอ้ยไม่ใช่ที่ขุดเพชรอยู่กับหนึ่งหรือเปล่าครับใช่ปะ
อยู่กับผมพี่
ใช่ใช่
ตึก
อ้าว
ครับ
เรียบร้อยได้แล้ว
โอเค
เฮ้ยทำไมดาบมันใกล้พังเร็วจังอ่ะอ๋อยังไม่พังกันดีกว่า
อ๋อใช่ดาบมันเร็วมากเพราะว่ามันอืดมากเลยพวกเนี้ย
เออผมได้ดาบเพชรมาแล้วเนี่ย
ผมว่าได้ดาบเพชรมามันตีได้แค่100กว่าทีเองตัวอะไร
นี่รูอะไรฮะเนี่ยรูอะไร
กรรม พี่บ๊อบลงหลบเออพี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบไปพี่บ๊อบพี่บ๊อบสู้ๆพี่บ๊อบ โอเคครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
โอ้ วงจรทั้งนั้นเลย
อ้าว
ไหนพี่อยู่ไหนอะ
นี่มีโอ้โห command block เต็มเลย แล้วอันนี้มันเกี่ยวกับที่เราจะต้องลงมาปะเนี่ยพี่
กดไปกดกดกดไปกดกดไปกด
ไม่น่าเกี่ยวนะ
หรือว่า map มัน bug
กดไป
ไป
หรือเปล่า
ลงไปลงไป
โอ้ชิบหายกดไปกด
map มัน bug หรือเปล่า
ลงไปด้วยกันสิ
อ๋อ ไม่กดไปก่อน
ขึ้นมาข้างบนก่อน
โธ่
อ่ะ
ได้ยิงลงไปสิลง
กดกดกดจุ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 
อ่ะแล้วใครอุดรูเนี่ย
ไม่รู้กดกดโคตรเร็วเลยอ่ะกด
ใครอุด
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อุดทำไมโอ้ยโอ้ย
พี่ครับเปิดรูให้
แกทำไม
แหละบล็อกเรา
ผมหน่อยพี่เปิดรูให้
ขึ้นไม่ได้
เอ้า
ขึ้นไม่ได้
กดอุดทำไมเนี่ยกดโอ้โหกดแย่ว่ะ
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
เดี๋ยว
ขึ้นไม่ได้พี่
ขึ้นไม่ได้เอาบันไดมาหน่อย
ขึ้นไม่ได้พี่
บันไดอ่ะพี่เดี๋ยวนะบันไดเดี๋ยวนะ
ลงไปด้วยกันเลย <laughs> ไม่ลงว่ะ
ขึ้นโอเคเดี๋ยวขุดทีละคนเดี๋ยวขุดให้ช่วยขุด
ขึ้นได้แล้วครับพี่
โอเคพี่ขุดมาพี่ขุดเลยเฮ้ยมิว
อ้ออ้อ
ขึ้นมาก่อนมิว
เฮ้ยมาบอกไม่ได้กดไปไกลสิ โอเค
โอ้โหขึ้นไม่ได้เดี๋ยว
พี่บ๊อบขึ้นมาพี่บ๊อบขึ้นมา
เดี๋ยวช่วยลุงก่อนโอเคครับ
ขึ้นเลยพี่ ช่วยลุงมาโอเค
ช่วยลุมเดี๋ยวนะแล้วมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
พี่เป้ว่าพี่ว่าผมมี
พี่บ๊อบ
ender pearl พี่เอาไป
อ่ะพี่บ๊อบขึ้น
เดี๋ยวไปครับ
ปลาขึ้นมาเลยพี่
ปาไปแล้วพี่
เดี๋ยวนะ
pickaxe อะไรสามารถขุดหีบ Ender ได้ฮะ
เพชรนั่นแหละเพชร
ไม่รู้อ่ะ
เออ
อ้าว
แค่นั้นแหละ
ผมขุดมาแล้วอ่ะ
อ้าว
ชิบหายแล้ว ender pearl ผม <laughs> โยนไปแล้ว
โอเคงั้นก็ไปงั้นเราออกได้เวลาออกแล้ว
เอ้า ออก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 
ไอ้ตรงนี้คือ
จะ เขาจะออกยังไงพี่ที่นี่มันล้อมรอบด้วย bedrock นะ
นี่ออกได้ออกได้มี
นี่ไงทางนี้ไง
ไง
ทางออกอยู่
อ๋อ
ด้านล่างครับมีทางออกชิบหายเฮ้ยเฮ้ยทองทองโดแป๊บ
โอ้เย่
โดได้ไหมเนี่ย
ขุดได้ป่ะ เดี๋ยวนั้นเราใช้
ผมต้อง
pickaxe ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ หนึ่งหนึ่งหาย
<laughs>
ให้นี่ก็ได้ให้
อันไหนพี่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหของแรงของแรง
หนึ่งก็ได้ เฮ้ยตรงนู้นมีอีกอ่ะโห
เพชรอะเพชรอะจำ
เพชรอะพี่แล้วมันมีตรงเพชรอยู่อะพี่มันมีหลายประตู
ได้ว่ามีเพชรอยู่นะ เฮ้ยพี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบลุงบ๊อบลุงบ๊อบดูดิครับโอ้โหปราสาทพี่
ไหนไหนไหน
นี่ครับนี่ครับ
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โว้โว้โอ้ยโว้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โว้โว้
โอ้ยมาอีกแล้ว
ออกอีกแล้วเหรอ
โหมันจะมาเยอะไป
กำลังช่วยครับพี่กำลัง
โว้จี
ไหนวะ
ช่วยครับพี่
จี
มา
Star Wars มาเลยทีเดียว
สตาร์วอล
สตาร์วอสตาร์วอ
เดี๋ยวเต็ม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 
ดาบ ดาบ lightsaber ยักษ์
ผมได้เนี่ย
แม่แน่ตายซะเถอะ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 
ได้กระทามากระทา
มามาไฟไฟไฟ
ตายซะ โอ้โห
ไฟไฟไฟ
เอาแล้วผมเผลอไปกดไอ้นี่มาอีกแล้ว
อ้าวตีผิดตีผิด
พี่วับช่วยด้วย
ไหนอะเฮ้ยอะไรวะนะอ้าว
โอ้โหอะไรเนี่ยหลายๆ
เฮ้ยพี่ดาบอ่ะ
มันมุมยักษ์มันมุมยักษ์
อย่างสุดยอดเลย
ดาบอะไรเนี่ย
เฮ้ยเป็นมุมยักษ์
เชด
เลือด
โกดลาก่อน
ไหน
600
ตืดตืด
อุ้ยดาบตีแปดเลยอ่ะดาบแรงมาก
ผมได้อะไรมาในคาถา
เฮ้ยได้คาถามาว่ะ
พี่ด้วยเฮ
คาถาเลิฟ
การ
ลมีเฮลมี
โกดโกดอย่าตายนะโกดโกดอย่าตายโกดอย่าตาย
ด้านในด้านในเจอไปมุม
อุ้ยแมงมุมยักษ์แมงมุมยักษ์
ลุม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 
คาถาคาถา คาถา
โอ้โอ้
ลุม
คาถาคาถา support support
ย้ำย้ำ
ยาคาถา
โอ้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 อ้าวไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เอานั่นไงพี่ด้านบน
ด้านบนพี่ด้านบนพี่
มัน
โอ้
เฮ้ยทุกคนในนี้มีเพชรอะ
หลบอยู่
เฮ้ยเอ้ยนี่มันคาถาวาร์ปด้วยว่ะ
เฮ้ยเพชรเพชรเพชร
แล้วทำไมอยู่ดีผมลอยได้เนี่ยโดนมันดึงพี่โดนมันดึงโดนมันดึงพี่โดนมันดึง
<laughs> เอ้ยช่วยหนึ่งก่อนเอ้ยนี่เนี่ยทำเลย
มาอัดตีผมอัดตีข้าหรือตีข้าหรือ
นี่เนี่ยโอ้มันอึดมากมันอึดมาก
ตีข้าหรือตีข้าหรือ
ทำไมเลือดมันเหลือเยอะจังอะ
มันเร็วเท่าไหร่ครับ
เลือดมีเท่าไหร่เนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้จะตายพี่เลือดมันจะตายแล้วจาก600กว่าเหลือ100กว่าแล้วพี่จะตายแล้ว
โอ้ 600กว่าเลย
จาก
ลุมลุม
เหรอ
600
ลุมลุม
ใช่600 600
ใช่พี่ต
ลุมลุม
ลุ่มลุ่มลุ่ม
ลงลงลง
เบิร์นเบิร์น
ลงลง
อนนี้มันเหลือแค่40กว่าแล้วพี่
เบิร์นเบิร์น
เบิร์น
20 30 จะตายแล้วเสร็จตาย
เบิร์นเบิร์นเบิร์นเรียบร้อยจีจี
อือหือ
เรียบร้อยดอกอะไร
ได้เลย
กระจอกมาก
แบบอะไร
ไม่เห็นได้เลยเลย
โคตรขี้โม้
อ้าวโคลอเรียมเจมนะฮะได้โคลอเรียมเจม
โหได้คนเราเรียกมาเต็มตัวเลยฮะ
พี่ผ่านได้เปิดกล่องไม่ได้
โห
ผมทิ้งของก่อนของนี่แบบเต็มตัวเลย
เฮ้ยบล็อกทองนี่หว่าเก็บเก็บเก็บ
ผมมีนี่ด้วยอ่ะ golden apple นะครับได้มา
โอ้เยี่ยมเลย
คือ เรายังไม่ได้ไปขุดบล็อกเพชรเลยนะฮะ
ใช่
เออใช่ของแร
คุณบอกไปก่อนจะได้ไอ้นี่
ไม่มีเหล็กอ่ะ
เฮ้ยผมมี ลองช็อตนะครับมันคืออะไรวะเนี่ย เป็นปืน shotgun หรือเปล่าครับ
ของผมเต็มแล้วแหละ
เนี่ยอ๋อเป็นหนึ่งครับหนึ่งครับดูนี่ครับ
ครับไหนครับพี่
นี่ครับมันคืออะไรครับ
มันคือ
อ๋อมันเป็นนี่ปะเนี่ยครับนี่จริงด้วยเค
โอ้ย
โอ้โห
ของโหที่เกี่ยวได้เกี่ยวแล้วลอยได้
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนนี่หว่าอ๋อไม่ถึง
ใช่อ่ะเราดิ
ไม่ถึงไม่ถึงโอ้โห
เดี๋ยว ผมหาที่ขุดเพชรก่อนครับพี่
ผมเอา
สู้ๆครับ เอาชิบหาย
นี่เจออะไรพี่เพชรโอ้โหเพชรกี่ก้อนเนี่ยเพชรเป็นบล็อกหนึ่งเอ้ย
พี่วับโคตรเท่เลยอะดูดิ โอ้โห
หนึ่งบล็อก
ฮะ
คาถาโคตรยาวเลยพี่
สองบล็อก
นี่เหมือนกันเดี๋ยวดูนะดู
เหมือนบ้างไฟเหมือน
มิ
ของ
บ้างไฟ
วดูพี่นะ
ดันเต็มอีก
ดูครับดูครับผมรอดูอยู่เอาชิบหายหายหายไปไหน
วาร์ป
หายไปไหนเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับพี่
วาร์ปได้ นี่อยู่ข้างหลังนี่
อ๋อ โอเค คาถาโคตรเท่วับได้
อาเฮือ
นี่แหละยิง
อาเฮือ
วาร์ปได้วาร์ปได้
ยิงโอ้ยโอ้ยพี่ดูดิ
RIP
อาเฮือ
โคตรเท่ดูดิ
ตอนนี้ได้บล็อกเพชรมา6 บล็อกครับพี่
โอ้โห
นี่นี่นี่ไหนนี่ไหนแกล้ง
นี่มัน
ได้เพชรมา 54 เม็ด
โอ้ใจเย็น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 
โอ้ 54 เมตร
เออตายไปเนี่ย
ใจเย็นโอ้ย
9 6 54เดี๋ยวเราไป
เออเรา
ทำชุดเกราะพี่ไป
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไประบบนี่ไหมระบบขึ้นนี่ไหม
หาไหนกันต่อพี่
เนี่ยผมมีสไปเดอร์แมนด้วยอะสไปเดอร์แมน
บุกต่อเลยป่ะครับพี่ นี่ไงพี่โอ้โหผู้เพียบเลยเนี่ยพี่ข้างๆเนี่ยผู้เพียบเลย
กรรม
โอ้โหผู้เพียบเลย
ไหนวะ โอ้ตัวอะไรเนี่ย
คือมันเป็นวงจรมั้งแบบถ้าเรามาบุกแล้วมันจะแบบจะทำการแบบยิงพวกเซี่ยว
อ้าว
อ๋อ
สเปียร์ฮะสเปียร์ลอยได้ฮะ
แต่นี่
สเปียร์
เอา
โอ้โห
What the fuck
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เอ้ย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 
เอ้ย
เอา
อ้าว
เอาจะ
เอา
เอาตาย
คล้ายๆกับว่าดึงเพื่อนขึ้นไปตกหรือเปล่า
กรรม
ใช่
เปล่าไปกดโดนเทเลมันเลยเดี้ยงเลย
อ๋อ
อ๋
RIP
อ
นะมีอะไรบ้างดู
RIP ลุงโมดแป๊บ
แม่งวาร์ป แม่งวาร์ปได้
เราเข้าปราสาทนี่เลยไหมครับ
โอเคงั้นเราไปนี่ดีอะไรดี
ขึ้นปราสาทปะครับพี่
เนี่ยครับเอ้ยมันมีของกากมากเลย
ศาสตร์เปล่า
เอาไหมล่ะ
คล้ายๆกับ คล้ายๆเฮกเซเลย
ใช่แต่มันไอ้นี่แปลกแปลกใหม่มาก
ผมเก็บของก่อน
มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มี spawn monster
<laughs>
เฮ้ย monster ไม่เกิดเลยอะ
โอ้
ดีแล้วพี่
เราหา
คือเล่นกัน
นี่
ของฟรีเราหาของ
ยังไงวะเนี่ย
อ๋อ
ฟรี
ตอนเช้าพี่ตอนเช้า
เกาะพี่วอบได้ปะเนี่ย เกาะพี่วอบได้ปะเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
ไม่มีอะไรเลยอะ
ตามหาของฟรีหาของฟรี
เฮ้ยเฮ้ยดึงไปไหน
<laughs> เฮ้ยชอบอะครับ <laughs> โคตรชอบเลย ไป
ไม่มีอะไรเลยพี่
เฮ้ยแต่คาถานี่มัน
อุ้ยร่วง
วาร์ปได้
ไม่มีวันหมดเลยนะ
โอ้โหโคต
โห
คาถาที่ผมได้มา
มันเหมือนเป็น
รแจ่มอะ
เป็น
ชิบหายผมเกือบตายแล้วเฮ้ยพี่วับพี่วับ
มันเขียนว่า Healing Sharp อะทำอะไรได้พี่
พี่วับพี่วับ
มันฮิวเลือดให้พี่มันฮิวเลือด
อ่ะพี่วับ
เออฮิวให้ฮิว
ให้
warp กัน
ได้ฮิวได้เป็น support
warp กันพี่ warp กัน warp กัน
โอ้โหฮิวได้รัวๆเลยเนี่ยโอ้โห
อืม
หัวใจขึ้นอ้าว
support ที่ดีต้องฮิว
อุ้ย
ทุย
อ๋อพี่ครับคือถ้าฮิวเลือดจนเต็มแล้วมันจะเป็นการตีเพื่อน
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยเมื่อกี้ผมกดฮิวพี่รัวๆเลยปุ๊บแล้วหัวใจหมดมันก็ตีพี่ไปสองทีโป๊ะโป๊ะ
คือ
รอด้วยมาแล้ว
โอ้ยเฮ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 ้ย
เอาหายไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่ด้านบน
และอะไรไม่รู้อะเหมือนกล้วยเลยอะ
รอด้วย warp ไปแล้ว
โอ้โหแต่ละโอ้โหโอ้โหมาจากไหนนะพี่
เดี๋ยว
<laughs> บิงมา
ว่าไล่เวท
บิงมา
วิ่งกันมา
เวทเอเดโพ
ทำไมมีแต่ของกากๆทั้งเลย
เพราะว่าของมันเป็น
ผมได้แร่
ดำ
โค้ดไง
อะไรไม่รู้มา
เฮ้ยเจอ spawn
อาบิซาลินอะไรเนี่ยแหละพี่
เจอ spawn skele ด้วยครับอยู่ด้านบนเนี่ย
ตบเลยครับตบเลยโอ้โหเดิน
เดี๋ยวผมเป็นหน่วย support ให้
ไม่ มันยังไม่มืดครับมันไม่เกิดนี่ไง
ไม่ทุบเลยทุบเลย
เสียดายอ่ะ <laughs> ถูกไปแล้ว
เดี๋ยวผมเป็นหน่วย healing ให้ทุกคน
เฮ้ย
อือหือ
อันนี้ชั้นสุดท้ายใช่ไหมครับใช่ไหมโกด
วิ่งโคตรหนืด
ใช่ใช่แล้วจีจี
บอสบอสหรือเปล่าบอส
เจอบอสหรือเปล่า
ไม่มีบอสไม่มีบอสเลย
มอสน่าจะเป็นไอพวก skele ตอนชั้นบนสุดนะครับน่าจะใช่นะเฮ้ยโกดอะไรอ่ะ อ๋อ
ใครใครเลือดรถบอกได้นะผมเดี๋ยวผม
มันมีชั้น
เฮ้ยโกด
ฮิวเลือดให้
เรายังไม่ไปดีตรงนั้นนะใช่ปะ
เออเราไปทุบกันดีกว่า
ไปวิ่งไปเลยเวทมนต์ เฮ้ยกอง
อ้าว
ไม่กองไม่กองไม่กอง
โอ้โห โอ้โหวาร์ป
กอง
อ้าวแล้ว
มาได้เว้ย
พลาดไม่ได้โอ้โหของ
โอ้ โหของโอ้
อ้าวแล้วพี่ครับพี่ครับแล้วพี่ไปกันยังไงฮะ
เฮ้ยมังกร
ผมวิ่งมาครับ
เฮ้ยมังกร
วาร์ป
ว้ามากันเนี่ยลืม
มังกรมังกร
warp ยังไงพี่ teleport เหรอพี่
ดูมังกรว้า
มังกร
ที่ teleport แล้วครับพี่ไปอ่ะ
ฮิวฮิวเฮล
ใช่ครับ
ฮิว
ใช่
วิ่งไปเลยครับ
ทีพีไปเลยก็ได้
อ๋อทับ T
โกสู้ๆนะเขาดูของก่อน
P teleport ไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
โอ้ระเบิดระเบิด
โอ้
มา
โอ้โอ้
โห
โอ้โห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 
โอ้โห
โอ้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 
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
จีจี
ของ
โดนโดน
ระเบิด
burn
ฮิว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 
ในกล่องตู ของประกาศ
ฮิวให้พี่วอฟเรียบร้อยแล้วผมฮิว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 
มังอาจทำ
เฮ้ยฮิวใส่ฮิวใส่ฮิวใส่ฮิว
โอ้ยกระดาษโอ้เทพมาก
ฮิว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 ให้ทุกคน
อยู่
สาย support
แล้ว จัดการครับเต็มที่ทุกคนสู้ๆครับผมเดี๋ยวผมฮิวให้
มังกรมังกร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแต่เลือดเราลดช้าเลือดเรา
ดาบกูแรงอ่ะ
มันกลายเป็นการทำลายเพื่อนตัวเองด้วยนะ
ลดช้ามากเลยนะ
เลือดมันเท่าไหร่หรือเปล่าครับเลือดมันเท่าไหร่อ่ะ
แกก็ไม่ต้องฮิวสิ
ตาย
เอา
ตายซะเถอะ
ตายยัง
เรียบร้อยละ
เฮ้ยเพชรเพชร
เออ
ได้อะไรฮะ
ได้เพชรได้เพชร2 เม็ด
2 เม็ด
โอ้โหคุ้มค่าเหลือเกิน
คุ้มค่าทุกนาที
สอง
ตรงนี้เราคิวแบบโอ้โหคิวเละแล้ว
เอ้ยเจอเอ้ย
อ้าวกดเผลอไว้กด
เดี๋ยวมันเสกมันเสก
เฮ้ยผมเจอนี่ว่ะเฮ้ยผมเจอเนี่ยดูดิโกดมาดูโกด
เผลอไว้กดไอ้นี่มาอีกอะ มันเป็นความถนัดไปแล้ว
คุณหนึ่งครับคุณหนึ่งครับมาดูครับมาดูเนี่ยครับเนี่ยครับ
อันไหนครับพี่
ดูดิครับดูดิครับเห็นปะเนี่ย
ดำดำอะไรพี่
เฮ้ยนั่นแหละครับน่าจะเป็น dungeon หรือเปล่าครับใช่ปะ
ผมว่าใช่พี่แล้วผมไปไงพี่ผมไม่มี
ไหน
ender pearl
ไปป่ะ
ผมเอาไปครับเอา
นี่ไง
นี่ไหนแบ่งกันไป
ไปครับคุณหนึ่งครับเอาไปครับเนี่ยเอาชิบหายเออเนี่ย
ผมคลาส
<laughs> โคตร support
โอเคงั้นเราไปกันดีกว่า
ไป
ผมได้
ไปเลยไปเลย
เลย
อ๋อ
ไปเลยโปเกมอน
โอ้โหมาโคตรเทพ
อุ้ยโอ้โห
พี่ครับอุ้ยอ้าว
โอ้อะไรอ่ะ
ใครใครใคร
<laughs> พี่ครับผมไอ้เมื่อกี้ที่เราฆ่ามังกรได้ผมได้หัวมังกรมาเนี่ย
เค
อ๋อ
ไหนอะครับโอ้โหสุดยอด
ในใส่หัวเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
หัว
วาร์ป
เท่อะ
มังกร
ลงไปแล้ว
เท่อะ
ได้หัวมังกรมาพี่
คืออะไรอ่ะ
อะชอ
เออ
อะชอ
อุ้ยพี่คือมันใส่คือมันใส่แล้วมันคือมันใส่แล้วมันบวกเลือดเพิ่มมาอีกแถวหนึ่งอะพี่
โอ้โหเจ๋งอ่ะโอ้โหของดีอ่ะ
โอ้ เจ๋งเจ๋ง
เนี่ย
อ้าว
attack damage 100%
เฮ้ยจริงที่
ถ้าทางดีอะพี่นะผมขอเอามือตีพี่หน่อย
อ้ออ๋อไม่เข้าครับ
ไม่เข้าเหรอ
อ๋อไม่เข้า
<laughs> เราใช้ดาบนะครับ
แสดงว่าต้องใช้ดาบนะ
เราใช้ดาบอยู่ครับดาบ
แล้วเราจะปิด
โอ้โห
3หลอดนะครับประมาณ3หลอด
เสียงยังไงวะเนี่ย
เยอะอะพี่
เป็นเสียงอะไรพี่
ต้องปิดเพลงเลยพี่
ไปไหนกันต่อเดี๋ยวผมฮิวพี่ๆก่อน
มันมีเสียง
ปิดเสียงไงวะเนี่ยชิบหายแล้ว
อ้าวฮิว
อ๋อจุ๊บบอกอะจุ๊บบอกอะออฟแม่ง
ฮิวอ้าว
อ๋อ
ฮิวฮิวให้เพื่อนเยอะเกินเป็นการทำลาย
พี่ว่า พี่ว่าปิดเสียงแล้วเปิดใหม่ครับลองดู
อ่าฮะ
มันจะหายครับเสียงเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไป
ใช่ใช่
โอเค
ปะครับพี่
เฮ้ยเราเดินเดินเดินทางไหนดี
ลงลงลง
ลงไปใน dungeon เลยครับพี่
เจียนเนี่ย
ลง
มันมืดๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันไม่มีมันมีอะไรไหมเนี่ยชิบหายแล้ว
ไม่มีไม่น่ามีอะไรอ่ะมันเป็นแค่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อันนี้คือบล็อกอะไรครับ
ลองกดนี่ดูอ่ะ
อ่าขุดไม่ได้ด้วยขุดแล้วสลาย
ชิบหายแล้ว
ใช่ใช่
อ้าว
pickaxe ก็มีครับ
ต้องใช้ pickaxe ขุดหรือเปล่า
ลองดูดิ
อ้าว
เจอหินไหมครับด้านล่างน่าจะเป็นหินของโลกปกติ
น่าใช่ใช่หินหินหินใช่ใช่น่าจะลดโลกปกติแหละไม่มีอะไรหรอก
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
ใช่ครับ
ป่ะ
โอเคไปออก
โอ้โคตรง่างเลย จุดไปปิดคลิปไหมครับ
ใช่ปิดคลิปก่อนไหม
23 นาทีแล้ว
อ่ะปิดแล้วเหรอ โอ้โหอ่ะปิดเลยก็ได้ฮะ
โอเคครับ ผมฮิวก่อน นี่ความรักโอ้โห
โคตร support ดูดิโอ้โหหัวโคตรเท่เลยครับอิจฉา
หัวมังกร
หัว
ครับ
หัวมังกรใส่หูฟัง
โหแล้วแบบ
ชิว
กอเพชรกอเพชรโอ้โหโคตรเท่เลยได้
ชิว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 ไม่แต่
ฮิวฮิวฮิวให้ทุกคนครับผม
ชิว
โก
เดี๋ยว
มาก
เหยียบโกเหยียบเขาโดนโกเหยียบ
เดี๋ยว
กด
เราจะมาฮิวให้พี่มิวกันเพราะเขาตายไปแล้วนี่
<laughs> ทุย
ฮิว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 
แล้วก็ฟื้นขึ้นมา
โอ้ยฟื้นเลยโอ้โหฟื้นเลย
โอ้
โอ้โอ้พอละ
ผมว่าแล้วทำไมผมหิวเร็วเวลาหิวมันจะเสียค่าหิวด้วย
อ๋อ
อ๋อ support นี่เอง
อ๋อ
อ๋อเจอปราสาทอีกแล้วครับดูดิ
เล่นซะแบบ น่องไก่หมดไปหลายที่แล้วพี่
เฮ้ยนี่อะไร
คือปราสาทมีเยอะมากเลยครับ
โอเคเดี๋ยวไว้ต่อ part หน้ากันรายการฮะถ้าเป็น
ได้
ใช่ครับ
ปราสาทโอเค
อ่า
ก็สำหรับใครที่รู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ก็แนะนำกันมาได้นะครับนะ
ให้
ไปทวงถามกับพี่บ๊อบนะครับผมสำหรับโปรเจกต์นี้ครับ
โอเค
โอเคฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
Subscribe ทุกช่องกันเลยฮะไปละบายท่านจุ๊บ
Caroline, Caroline, all the guys would say she's mine.